สี่ มาตรการป้องกันและควบคุมโรคสำหรับสถานประกอบกิจการ การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง หนึ่ง สถานประกอบการและผู้สูงอายุรายใหม่ ประเมินตนเองในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด สอง ผู้สูงอายุรายใหม่หรือผู้สูงอายุที่รับกลับจากโรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลอื่นๆ ได้รับการกักตัว สิบสี่ วัน เพื่อสังเกตอาการในห้องแยกเดี่ยว จากนั้นจึงแยกมารวมในห้องผู้ป่วย ร่วมกับผู้สูงอายุรายอื่นๆ สาม สถานประกอบการคัดกรองเจ้าหน้าที่ในสถานดูแลผู้สูงอายุ และประเมินความเสี่ยงในการรับเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าทำงานทุกราย สี่ งดญาติเยี่ยมผู้สูงอายุที่พักในสถานประกอบการทุกกรณี ให้เยี่ยมผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น